เมื่อพี่เจิดให้ผมไปหนึ่งหนึ่งกับไอ้จอนกลางสตรีม
เฮ้ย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 หนึ่งหนึ่งไอเซียนเปล่าผมจับภาพให้เอาเปล่าเอาเปล่า
โอ้ไม่
กล้าเปล่า
มึงก่อนเลย
ไม่กล้าหรือเปล่ากล้าไอเซียนหรือเปล่าผมจับภาพให้ไอเซียนเอาเปล่าไอเซียนเอาเปล่า
มา มาดิเอาพร้อม ทุกตัว
ได้หมดผมได้หมด
นี่ผมอยากพากอะผมอยากพากคู่เนี้ยจอนมึงแบบ
มาเลยดีกว่า เร็วเร็วดิเร็วเร็วดิ
มึงค้างคาใจอะไรกับไอเซียนไหมที่แบบเออที่มาทะเลาะกันแล้วออกแคนไปครั้งนั้น
มันก็มีนิดหน่อยอ่ะเหมือนชอบขี้หน้า
เฮ้ย
เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะเล่นเกมแล้วทำอย่างเงี้ยเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะเล่นทำไมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
เออเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคือความในใจเหรอหรือยังไงความในใจหรือยังไง
เกมแล้ว เออเป็นอะไรอ่ะ
คือคือคุณไม่มีผมให้บัตรหรือยังไง
เฮ้ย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 ไอเซียนดูดิ
นี่ใช่ไหมตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคุยดูนี่
อุ้ย
นี่
อุ้ย คุณเซียน อุ้ยคือมันล้อไม่หยุดเลยอะมันเล่นแล้วมันเล่นไม่หยุดเลยเฮ้ยผมว่าเอ้ยคุณเซียนเข้าห้องมาดีกว่าคุณเซียนเข้าห้องมาดีกว่าครับก็อันนี้คือศึกที่ค้างคาใจกันมานานนะ ศึกแบบระหว่างพี่น้องหรือว่าเพื่อนรักกันเนี่ยโอ้ยใจใจใจ ความในใจด้วยครับตอนนี้มาใครเชียร์เซียนกดหนึ่งใครเชียร์จอน กดสอง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ คุณเออจอนอะไรนะคุณเจมส์จะฝากถึงคุณจอนไหม
ไหนไหนไหนสะบัดยังไงเมื่อกี้ เออนั่นแหละเดี๋ยวตอนโดนยิงก็หัวก็สะบัดอย่างนี้แหละ
โอ้ย ว้าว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 
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะเราเป็นอะไรอ่ะเราเราเป็นอะไรอ่ะ
คุณจอนะโอ้ย
ฮะเราเป็นอะไรอ่ะเราโง่อะไรอ่ะ
เอากดดิครับคุณจอนรออะไรกดดิครับกดดิครับกดดิครับ
ลงมาแรง
ยังไงครับคุณจอน อุ้ย ยังไง
มาเลย
อุ้ยถ้าคุณจอนชนะคุณเสียที่ผมอึ้งเลยนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คนดู
หนึ่งศูนย์ไอเซียนเกมซิ่ง
อุ้ย
ไหนไหนไหนสะบัดยังไงสะบัดยังไง
อุ้ย
เออ
คือถ้าคุณเซียนแพ้หน้า stream นี่ผมช็อกเลยนะ เดี๋ยวขอจับภาพนะของคุณเซียนบ้างนะครับคนดูคลิปสมาสกอร์ห้องนี้เท่าไหร่ครับรัวใจรัวไลค์มาหน่อยเป็นกำลังใจให้เซียนหน่อยคนดูรัวใจมาหน่อย อุ้ย หนึ่งหนึ่งคิดว่ามั่นใจไหมกับเกมนี้ว่าชนะมั่นใจไหมคุณอาจจะคือคุณเซียนเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นแพ้ใครเลยนะ ตอน step เขาก็
แตงไม่ได้อวยแต่ผลงานมีเห็น
อุ้ย ยังไง โหคุณจอน step เขาก็อุ้ย
แตง
อุ้ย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 
เน็ตปิงเน็ตปิง
ถ้าผมนึกขึ้นมาแบบเปิดไมค์ให้กำลังใจน้องผมหน่อยได้ไหมครับ อุ้ยแล้วเซียนขึ้นมาสองหนึ่ง
เอาเน็ตปิงเน็ตปิงเอา
ฮัลโหลพี่หมวยอุ้ย พี่หมวยแบบให้กำลังใจน้องชายผมได้ไหมครับน้องผมชื่อจอนอะ
อะไรอ่ะ
ให้กำลังใจแบบน้องผมได้ไหมน้องผมชื่อจอนแบบน้องผมโดนนำอยู่สามหนึ่งอะ
ไหวเหรอ
ให้กำลัง
ไหวกับเซียนเหรอ
โอ้ย คุณคุณเฮ้ย
อะไรอ่ะคุณบ้าใครไปเนี่ย
คุณไหวเอ้ย
โอ้ แหลกชิบหายเหี้ย ไม่ไหวแล้ว
มีไหมมีโอกาสไหม
มีแน่ๆล่ะ แดง
อุ้ย
แดงไม่ล่วง
คือไอ้จอนบอกสาวบอกว่าสู้ๆนะครับไอ้จอนยิงเลยอุ้ย
เอ้า คืออะไรเนี่ยคุณเจิด
เฮ้ย
คืออะไรเนี่ยคุณเจิด
อุ้ย
ดูมันเล่นนี่
เอ้าอะไรเป็นไรอ่ะ
เอ้ยอันนี้ผมผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว
เอ้า อะไร
จอนเหลี่ยมอุ้ยใจเย็นนะผมใจเย็นนะผมจอนอาจจะแบบพลาดหรือเปล่าเมื่อกี้ ยังไงแล้วคุณเซียนแล้วคุณเซียนสับมาอุ้ย
ซองมันไกลพันเมตรเลยเหรอวะซองอะไร ซองมันไกลพันเมตรเลยเหรอวะซองอะไร
ยังไง
แหลกเลยตอนนี้
อุ้ย อุ้ย โอ้โหแล้วตอนนี้มาหกสองแล้วคุณจอนโอ้โหผมว่าฝีมือคุณยังเหมือนเดิมเลยนะเฮ้ย
อะไรฝีมือผมพัฒนาครับต้องแหลก
เฮ้ยคุณจอน
อะไร
ตั้งนานไม่แหลกใครคุณเล่นแล้วคุณแหลกครับ
โอ้โหไม่รู้อ่ะ
อู้ อุ้ย โอ้โหนี่ซองยังไม่รอดเลยใครสอนให้จับดีเซอร์เนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะ
เฮ้ย คือเล่นซองยังไม่รอดเลยแล้วคุณมาจับดีเซอร์ทำไมอ่ะ
กูยังแหลกเลยลากกูอยากลากยังแหลกอ่ะ
อุ้ย อุ้ย ห้องหน้าห้องใหญ่คนดูอดใจรอก่อนนะใครที่สมัครฟรีมาห้องหน้าห้องใหญ่นะคนดู อดใจรอก่อนนะ อุ้ย อดใจรอก่อนนะอุ้ย อุ้ยเฮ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 ้ยพังเมาส์พังพังไม้ทำไมอ่ะ
พี่เจิดครับ
เฮ้ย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 
ไปแล้วไปแล้วปล่อยซึมไปเล่นห้องใหญ่คนดูละ
อะไรเนี่ย
เอออ่า
โอ้ไม่ยังแหลกอ่ะคนดูไม่ยังแหลกอ่ะ
ไม่กูก็ปล่อยซึมเหมือนกันกูก็ไม่เล่นด้วยแล้วเพราะว่า
ดูดิ
ไม่เล่นด้วยเหมือนกัน
เอา เอาเฮ้ย
ห้องใหญ่เลยดีกว่าปล่อยซึมแล้วเล่นเลย
เอา